มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ความสำคัญต่อทุกภาคส่วนของประเทศทางการศึกษา จึงขอเชิญชวนท่านรับฟังและรับชม รายการ ม.ก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชน ตามโครงการแม่แก้ดน้อยโมเดลต้นแบบการสอนออนไลน์ ผ่านรายการวิทยุ ม.ก.และสื่อผสมผสาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่ สอง เป็นต้นไป โดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง พบกับคณะครู นักเรียน และวิทยากรจิตอาสา ทั้งในและต่างประเทศ ถ่ายทอดองค์ความรู้สาระวิชาภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และสาระวิชาต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนและประชาชนทั่วไป ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มก.ทั้งสี่ภูมิภาคทั่วประเทศ ในระบบ เอ เอ็ม สเตอริโอ ภาคกลาง มก.บางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือ มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และภาคใต้ มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ หรือรับชมทั้งภาพและเสียงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัสหกหนึ่งสอง ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัสหนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัสหนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม Facebook Live สถานีวิทยุ มก. YouTube เค ยู Radio Thailand สถานีวิทยุ มก. สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีค่ะครูไอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนางคะ
ซ์ ค่ะ Good afternoon. How are you?
Uh, good afternoon. I'm great. How about you?
I'm good, thank you. Nice to see you today.
Nice to see you too.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ในรายการ มก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชนค่ะ ค่ะ เช้านี้อากาศเป็นยังไงบ้างครูไอซ์บ้านครูไอซ์ฝนตกไหมคะ
อ๋อที่บ้านคุณนางก็ฝนตกปล่อยๆนี่แหละค่ะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะคุณนางค่ะที่บ้านคุณนางล่ะคะ
ใช่ค่ะ ที่บ้านคุณนางก็มีฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเช้าก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ว่าตกปล่อยๆเหมือนกันค่ะ ไม่ไม่หนักมากนะคะ ค่ะ
ช่วงนี้อากาศก็หนาวอยู่ใช่ไหมคะคุณนางคะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นๆหนาวๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่าทุกท่านก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากจะต้องดูแลเรื่องอุณหภูมิที่ลดลงหรือว่าอากาศที่เย็นลงนะคะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดไปทั่วประเทศเราเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าจะออกนอกบ้านเนาะคุณนางก็ควรที่จะสวมอากาศหน้ากากอนามัยก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีงานเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนๆยังไงก็ขอให้ถ้างดไว้ก่อนได้ก็จะดีนะคะ ก็จะปลอดภัยกับเราทานข้าวที่บ้านก็น่าจะเหมาะสมกับช่วงเวลานี้มากกว่าใช่ไหมคะคุณนางคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่บ้านเนาะก็ work from home ไปด้วยล่ะค่ะคุณนาง
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ถ้าเป็นคุณครูก็ต้องสอนอยู่ที่บ้านนะคะ สอนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนาะ แล้วก็เป็นเด็กๆเนี่ย เด็กๆก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่า ลำบากกันตามๆกันเลยนะคะ ทั้งคุณครูทั้งนักเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณครูนางก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เราโควิดนี้เราต้องรอดนะคะ คุณนางขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณนางก็กับครูไอซ์นะคะ ได้นำสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์วันคริสต์มาสหรือว่า Christmas Day นะคะ มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยังจำได้ไหมคะ งั้นเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสหรือว่า Christmas Day กันเลยค่ะ
Uh, last week we shared about Christmas vocabulary. Can you remember? So let's review about those vocabulary together.
คำแรกเลยนะคะ คำว่า Christmas หรือ วันคริสต์มาสนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Christmas Day ออกเสียงตามคุณนางเลยนะคะ Christmas Day
Christmas Day
แปลว่าวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ
ค่ะคำที่สองนะคะ ถ้าพูดถึงคริสต์มาสนะคะ ก็ต้องพูดถึง Santa Claus นั่นเองนะคะ อ่านตามครูไอซ์เลยค่ะ Santa Claus
Santa Claus
ค่ะ แปลว่า Santa Claus นั่นเองค่ะ
นอกจากมีลุงซันต้าแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องมีกวางเรนเดียร์นะคะ ถือว่าเป็นเพื่อนคู่ใจของลุงซันต้าเลยนะคะ ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่ากวางเรนเดียร์นะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า reindeer ออกเสียงตามคุณนางเลยนะคะ reindeer
Reindeer
แปลว่ากวางเรนเดียร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเกี่ยวกับของขวัญวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ คำนี้นะคะ Christmas gifts นะคะ ออกเสียงตามครูไอซ์ได้เลยนะคะ Christmas gifts
Christmas gifts
ค่ะ แปลว่าของขวัญในวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะยังมี แคร่เคลื่อนหิมะหรือรถลากบนหิมะนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า sleigh ออกเสียงตามคุณนางเลยนะคะ sleigh
Sleigh
แปลว่าแคร่เคลื่อนหิมะนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เรามาดูถุงเท้าที่เอ่อเด็กๆมักจะนิยมเอาไปแขวนเพื่อรอของขวัญจากคุณลุงซานต้านะคะคำว่าถุงเท้ายาวๆเนี่ยนะคะ เราใช้คำภาษาอังกฤษนะคะว่า stocking นะคะ อ่านตามเลยค่ะ stocking
Stocking
ค่ะ stocking ตรงนี้แปลว่าถุงเท้ายาวนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้ยังมีตุ๊กตาหิมะที่มาสร้างสีสันในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า snowman ออกเสียงตามคุณนางเลยนะคะ snowman
Snowman
แปลว่าตุ๊กตาหิมะนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วคำสุดท้ายนะคะที่ครูนางกับครูไอซ์นะคะนำมาฝากทุกๆท่านนะคะ ก็คือคำว่าระฆังนะคะ อ่านออกเสียงว่า bells ลองออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ bells
Bells
ใช่แล้วค่ะ แปลว่าระฆังนั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูไอซ์คะ วันนี้เราก็ได้ทบทวนนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสหรือ Christmas Day ให้กับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเรากลับมาพบกับสาระดีๆนะคะ จะเป็นสาระดีๆอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมเลยค่ะ
Let's have a break. After that, uh, come back to study with us. Don't miss our next content.
บ้านอายเป็นตูบติดดิน ส่วนบ้านยุพินเป็นบังกะโล อายเดินเซซัดเซโซ น้องใส่เตียวในวาโก้ไอใส่เตียวโลกาแมวลอดบวง บ้านน้องกินแกงฮังเล ส่วนบ้านอายเพกินผักกาดจอ น้องนั่งรถสีจมฮอน เป็นฟอร์ดฟอลคอน ส่วนอายต้องจอนขี่มอเตอร์คาร์ โอ้ยกลัวแล้วตายแล้วกลัวแล้วเจ้าค่ะ กลัวนักกลัวนากลัวเจ้าผักกาด เจ้าตื่นขึ้นมาสีมอยไปกาดซื้อผักกาดมาจอ ใส่ส้มมะขามที่ฟักงองอ คาบเดียวคาบเดียวบ่ปอกินผักกาดจอจนต้อมใกล้ต้องปอง ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนมาต้องแต่งเปิดพอหม้อแกงเออผักกาดจอ อ้ายไปแอวสาวบ้านเหนือสาวมักซาบะเขือกับผักกาดจอ พออ้ายไปแอวสาวบ้านใต้สาวมักแคบไข่กับผักกาดจอ น้องสาวหน้าขาวอลองช่องสมักน้ำพริกอ่องกับผักกาดจอ กึดไปเป็นดีไข่หุยกินยาหมูตุยกับผักกาดจอหนึ่งจอสองจอสามจอสี่จอห้าจอ หกจอเจ็ดจอปอก็นอผักกาดจอ
ถึงแล้วค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ นี่คือตลาดชุมชนวัดแม่แก้ดน้อยของเราค่ะ ซึ่งเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะครูไอซ์อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนของเรานี่เองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณนางคะลองดูสิคะ เท่าที่ดูๆเนี่ยจะมีทั้งอาหารนะคะ ทั้งผลไม้นะคะ แล้วก็มีขนมเยอะแยะเลย แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านร้านแรกกันเลย เดี๋ยวเราไปดูผลไม้ก่อนเนาะคุณนาง
ค่ะงั้นตามคุณนางครูไอซ์มาเลยค่ะ Let's go
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จืออย่างเจ้า
ชื่อพรเจ้า เจ้า พรเจ้า
โหวันนี้มีผลไม้เยอะแยะเลยนะคะครูไอซ์เนาะมีฝรั่งมีส้มแล้วก็มีกล้วยนะคะวันนี้ขายจะหมดแล้วเหรอคะ
หูผลไม้ ใช่ค่ะ ใช่นะ
วันนี้ขายจะหมดแล้วค่ะ วันนี้วันพระด้วย แล้วก็พอดีเป็นวันหวยออกด้วยค่ะ ค่ะ ขายดี
ขายจะหมดแล้วนะคะ
พอดีว่าเอ่ออยากได้ส้มค่ะ ไม่ทราบว่าส้มนี่ขายเป็นกิโลมั้ยปะคะ กิโลละเท่าไหร่เจ้า
กิโลละสิบบาท
อ๋อค่ะกิโลละสิบบาทเนาะ
กิโล
สามบาท
ค่ะ
ค่ะ
คุณนางคะถ้าสมมุติว่าเราอยากถามแบบราคาอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเราจะถามราคาแต่ว่าเราอยากถามเป็นภาษาอังกฤษเราสามารถใช้คำไหนได้บ้างคะคุณนาง
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะถ้าเราจะพูดว่าราคาเท่าไหร่นะคะสมมุติว่ามีชาวต่างชาติมาที่ตลาดเรานะคะเราก็จะถามราคาว่า how much is it ออกเสียงตามคุณนางเลยนะคะ
How much is it?
เก่งมากค่ะ how much is it นะคะแปลว่าราคาเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าว่าจะถามเป็นกิโลว่ามันราคาเท่าไหร่นะคะเราก็จะใช้คำว่า how much per kilo
How much per kilo?
How much per kilo
How much per kilo?
เก่งมากๆเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ
โอเคค่ะเก่ง ใช
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราซื้อส้มของพี่เขาก่อนเนาะค่ะพี่พรนะคะ
พี่พรเนาะ
เอากี่เอาเท่าไหร่ดีคะคุณนาง
มันเหลือมันเหลือสองถุงเราเหมาไปหมดเลยดีกว่าดีกว่านะคะวันนี้เนาะ
เออได้แต่เอ๊ะก่อนที่เราจะเหมาส้มควยก็มีคำถามค่ะถ้าสมมติว่าเอ้ยควยก็มีสาระมาฝากค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากถามเกี่ยวกับจำนวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเขาอยากได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะเราจะใช้อีกคำหนึ่งเราจะใช้คำว่า how many oranges would you like เดี๋ยวลองให้พี่พรพูดตามนะคะ how many
How many
oranges
oranges
would you like
would you like?
ใช่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะโอเคค่ะ
ได้ค่ะ ถามเกี่ยวกับจำนวนว่าต้องการเท่าไหร่นะคะอ่าเวลาตอบล่ะคะครูไอซ์จะบอกว่าไงดีคะ
เท่าไหร่ใช่ ก็ตอบง่ายๆอะค่ะอย่างถ้าเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคะเขาก็จะตอบว่า I would like two kilos อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ two kilo I would like two kilos
I would like two kilos นะคะอ่าโอเคค่ะ
ประมาณนั้นโอเค
งั้นวันนี้เราอุดหนุนพี่พรไป
สอง
หมดเลยหมดเลยเนาะวันนี้ส้มนะคะ
สองถุงอะไรกันใช่
ค่ะโอเคเฮ้า
ลดให้ค่ะสองถุงให้เลยค่ะ
อะไรนะคะ
อ๋อ
ลดพิเศษให้เลยค่ะ
ลดพิเศษให้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ
งั้นเอาสองถุงนี้เลยค่ะ
เอาสองถุงเลยค่ะค่ะทีมงานขอขอเงินหน่อยค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ่าโอเคค่ะหนึ่งหนึ่งค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังผ่านมานะคะแถวที่ ตลาดชุมชนวัดแม่แก้ดน้อยของเรานะคะก็สออ้าวแวะซื้อได้นะคะ
มาแวะ ใช่มาแวะร้านพี่พรได้นะคะ
วันนี้ขายดีมากๆนะคะจะหมดแล้วเนื่องจากวันนี้เป็นวันพระด้วยแล้วก็เป็นวันหวยออกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
หนูทอนให้พี่เท่าไหร่นะ สามสิบทอนเจ็ดสิบบาท
<laughs> อันนี้พี่พรใจดีมากๆเลยค่ะวันนี้
ลดให้เราด้วย
อ่า แล้วให้ด้วย
ขอบคุณมากนะคะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้เรามาที่ร้านผักนะคะคุณนางขา
ค่ะ มีผักเยอะแยะเลยนะคะ
ผักเยอะแยะเลยน่าทานดูสดมากเลย
เดี๋ยวถามชื่อก่อนนะคะ
ใช่ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออุ๋ยค่ะ
พี่อุ๋ย
นะคะค่ะ
ค่ะ แล้วผักนี่ถ้าเป็นผักกาดนี่ขายมัดมัดละเท่าไหร่คะ
ค่ะมาละห้าบาทค่ะ
มัดละห้า
ผักกาดมักละห้าบาทนะคะค่ะ
มัดละห้าบาทโอเค โอเคค่ะ
มีเยอะแยะเลยเนาะค่ะ
เออคุณนางคะถ้าสมมุติว่าเราจะถามราคาเนี่ยแหละค่ะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอยากให้คุณนางช่วยทบทวนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะถามราคาผัก
ได้ค่ะถ้าสมมุติว่ามีชาวต่างชาตินะคะมาที่ตลาดวัดแม่แก้ดน้อยของเรานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะถามราคาด้วยภาษาอังกฤษง่ายๆว่า how much is it ออกเสียงตามคุณนางเลยนะคะ How much is it?
How much is it?
ใช่
เก่งมากค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังออกเสียงตามคุณนางเลยนะคะ ถ้าจะถามราคาออกเสียงว่า how much is it?
ค่ะ How much
How much is it?
is it?
แปลว่าราคาเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าจะบอกว่ามันราคามัดละห้าบาทนะคะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ห้าบาท
มัดละห้าบาทเราก็พูดไว้เลยค่ะห้าบาทภาษาอังกฤษว่า five บาทนะคะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะอ่าอุ๋ยพี่อุ๋ยลองพูดตามค่ะ
Five baht.
อ่าค่ะเก่งมากๆเลยค่ะค่ะ
เก่งมาก แล้วก็แต่เอ่อก็ยังมีอีกใช่ไหมคะ เดี๋ยวคอยจะทบทวนเรื่องการถามเรื่องจำนวนใช่ไหมคะถ้าเราอยากรู้นะคะว่าผักกาดเนี่ยเอ่ออยากอยากถามเขาว่าเขาอยากได้จำนวนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราใช้คำว่า how many นะคะอ่าลองเดี๋ยวลองให้เขาพูดตามนะคะ how many
How many
lettuce lettuce
lettuce
would you like
would you like?
ใช่ how many lettuce would you like นั่นเองค่ะ
ค่ะแปลว่าถามว่าต้องการผักกาดจำนวนเท่าไหร่นะคะ
จำนวนเท่าไหร่นะคะ
และถ้าต้องการทั้งกรทั้งหมดกี่มัดคะครูไอซ์วันนี้
เอ่อ อ่าวันนี้เราเหมาคนละสี่มัดเนาะ
อ่าเหมาหมดเลยเนาะวันนี้เหมาแม่ค้าหมดเลยนะคะ
นะคะก็ครูไอก็จะตอบว่า
ค่ะ
I would like four นะคะ four lettuce นั่นเองค่ะ
อ่าเราก็สามารถบอกจำนวนได้เลยนะคะค่ะ
ก็ ใช่ งั้นวันนี้เราจะ
เหมา
รับผักกาดไปเหมาเหมาเลยไหมคะคุณนางคะ
เหมาเลยค่ะเหมาเลยทั้งหมดเลยค่ะค่ะ
ให้พี่อุ๋ยใส่ถุงให้เลยค่ะ ค่ะ
คุณมาตังค์ด้วยค่ะ
เป็นเป็นเท่าไรก็เจ้า
เป็นสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท
อ่าสี่สิบบาทนะคะวันนี้ขายจะหมดแล้วเหรอคะวันนี้ขายดีนะคะ
ขายดีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะจะหมดแล้ว
ผักกาดก็หมดเลย
อ๋อผักกาดก็หมดเลยขายดีมากๆเลยค่ะ
โอเคโอ้ถุงใหญ่
ถุงใหญ่ได้ถุงใหญ่กลับบ้านเลยนะคะครูไอ
ได้ผักกาดไปจอแล้วค่ะคุณนาง
อ่าได้ผักกาดไปจอกลับบ้านแล้วนะคะครูไอ
ค่ะโอเคเดี๋ยวไว้ถือเอง
อ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะถ้าคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังนะคะผ่านมาที่ตลาด
แถวนี้ก็
ชุมชนวัดแม่แก้ดน้อยของเราก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะที่
อย่าลืมมาแวะ ใช่ผักสดๆดูสิคะ
ผักสดๆนะคะเนาะนั้นวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ดีค่ะ ได้ผักเยอะแยะเลยนะคะจะเอาผักกาดไปจอนะคะ
เราจะได้กินผักกาดจอแล้ว
ค่ะค่ะช่วงต่อไปนะคะก่อนที่เราจะมาเรียนรู้นะคะหลักการใช้ how much นะคะกับ how many นะคะเรามารู้จักคำนามนะคะที่เรียกว่าคำนามนับได้นะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า countable noun นะคะหรือคำนามที่นับไม่ได้ภาษาอังกฤษเรียกว่า uncountable noun กันก่อนเลยค่ะ
ค่ะคุณนางซึ่งคำนามสองประเภทนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคำนามที่นับได้นะคะแล้วก็คำนามที่นับไม่ได้เนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาโฟกัสในกลุ่มของพวกอาหารเครื่องดื่มที่เราใช้กันบ่อยๆเนาะนะคะเช่นคำว่า
ค่ะ
apple อย่างนี้ใช่ไหมคะจะเป็นนามนับได้หรือนับไม่ได้เนาะ apple นะคะ
ค่ะ ค่ะ
lemonade ค่ะน้ำมะนาวนะคะเราจะมาดูว่าเป็นคำนามประเภทไหน
ค่ะ
Water น้ำนะคะ orange นะคะส้มนะคะ หรือว่าพวก milk อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะคุณนางค่ะ
ค่ะ เรามาดูนะคะว่าคำศัพท์คำไหนนะคะที่เป็นคำนามที่นับได้นะคะ แล้วก็คำศัพท์คำไหนที่เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ บางและบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราสามารถนับมันได้นะคะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนรูปนะคะจากเอกพจน์ให้เป็นรูปของพหูพจน์ได้ค่ะครูไอซ์คะ งั้น
ค่ะ
เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่าแอปเปิลหนึ่งผลนะคะ เราก็จะใช้คำว่า an apple นะคะ แต่ถ้าแอปเปิลแอปเปิลหลายผลนะคะ เราก็จะบอกว่า apples นะคะ แปลว่าแอปเปิลหลายๆผลนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เช่นคำว่ามดหนึ่งตัวนะคะ จะใช้คำว่า an ant นะคะ มดหลายตัวก็ใช้คำว่า ants ไปได้เลยนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ ส้มหนึ่งผลจะใช้คำว่า an orange นะคะ แต่ส้มหลายผลนะคะ จะใช้คำว่า oranges นั่นเองค่ะ
อืม อันนี้จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในคำนามนับได้ใช่ไหมคะคุณนางคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะเรามาดูคำนามนับไม่ได้นะคะ หรือว่า uncountable noun นะคะ ก็เอ่อถ้าแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกว่า something that cannot be counted นะคะ ก็คือแปลว่าเป็นสิ่งที่นับไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็คือคำที่เราไม่สามารถเปลี่ยนรูปจากรูปของเอกพจน์ไปเป็นรูปพหูพจน์ได้นะคะ อลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นคำแรกนะคะ chocolate นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นนามนับไม่ได้นะคะคำว่า jam นะคะ หรือว่า yam นะคะ ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะคำว่า water นะคะ น้ำนะคะ ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ ข้อสังเกตง่ายๆนะคะ เวลาคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เราอยากจะให้นับได้นะคะ เราต้อง
อืม
ใส่ภาชนะให้นะคะ อย่างเช่นคำว่า
อ๋อค่ะ
กาแฟหนึ่งถุงนะคะ
ค่ะ
เราใช้คำว่า a bag of coffee นะคะ
อือฮึ
อ่านตามคุณนางเลยนะคะ a bag of coffee
A bag of coffee
แปลว่ากาแฟหนึ่งถุงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกาแฟสองถุงนะคะครูไอซ์เราก็ใส่จำนวนข้างหน้าไปได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็น two bags of coffee นั่นเองค่ะ
อืมค่ะ แล้วถ้าสมมติเราจะบอกว่าชาหนึ่งถ้วยใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่า
ค่ะ
a cup of tea ลองพูดตามเลยนะคะ a cup of tea
A cup of tea.
a cup of tea
A cup of tea.
a cup of tea
A cup of tea
ประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าบอกว่าน้ำผลไม้มีหนึ่งขวดนะคะ เราก็จะพูดว่า a bottle of juice นะคะ
อืม
ออกเสียงตามคุณนางเลยนะคะ a bottle of juice.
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 แปลว่าน้ำผลไม้ หนึ่งขวดนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นนมใช่ไหมคะ อันนี้เด็กๆจะแบบได้พบได้เจอบ่อยเนาะ
ค่ะ
milk นะคะ นมหนึ่งกล่องนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะใช้คำว่า a carton of milk นะคะ carton ตัวนี้ก็คือแบบว่าเป็นกล่องเป็นลังใหญ่ๆเลยนะคะ ลองพูดตามนะคะ a carton of milk
A carton of milk.
a carton of milk
A carton of milk.
a carton of milk
A carton of milk.
ค่ะ อันนี้คือนมหนึ่งกล่อง แต่ถ้าสมมติว่าเราจะพูดว่านมสามกล่องหรือว่านมสามลังนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า three cartons of milk นะคะ ประมาณนี้ค่ะคุณนางคะ
ค่ะ ถ้าจะบอกว่าน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า a glass of water ออกเสียงตามคุณนางเลยนะคะ a glass of water.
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 แปลว่าน้ำหนึ่งแก้วนะคะ แต่ถ้าบอกว่าน้ำสองแก้วนะคะ จะบอกว่า two glasses of water
อือหือค่ะ
นะคะ ง่ายๆเองนะคะครูไอซ์ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือสรุปว่า uncountable noun นะคะ หรือว่านามนับไม่ได้เนี่ย เราก็สามารถใส่ภาชนะนะคะ หรือลักษณะนามเพื่อให้คำนามนั้นกลายเป็นคำนามที่นับได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะครูไอซ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับคำนามนับได้นะคะ countable noun นะคะ แล้วก็คำนามนับไม่ได้ uncountable noun แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็สามารถนะคะแยกออกได้ว่าคำไหนเป็นคำนามนับได้นะคะ แล้วก็คำไหนเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ งั้นนะคะเราไปเรียนรู้ประโยคนะคะ ที่เราจะใช้ถามราคาและจำนวนกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ เริ่มที่สิ่งที่เราจะใช้ในการถามจำนวนนั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนที่บอกไปนะคะ
ค่ะ
เบื้องต้นว่าเราจะใช้คำว่า how many นะคะ how many นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำนามพหูพจน์นะคะ ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น how many apples would you like นะคะ ลองพูดตามค่ะ how many apples
How many apples
would you like
would you like?
how many apples
How many apples
would you like
would you like?
แปลว่าคุณต้องการแอปเปิลจำนวนเท่าไหร่นะคะ หรือนะคะ ถ้าสมมติจะเอาอีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนกับที่เราไปซื้อส้มมาเนาะ
ค่ะ
เราก็จะสามารถถามได้ว่า how many oranges would you like นะคะ ลองพูดตามครูไอซ์ค่ะ how many
How many
oranges
oranges
would you like
would you like?
how many
How many
oranges
oranges
would you like
would you like?
ค่ะ อันนี้ก็แปลว่าคุณต้องการส้มจำนวนเท่าไหร่นั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเรามารู้เกี่ยวกับการถามราคาบ้างนะคะครูไอซ์
ค่ะ
ถ้าเราจะถามราคานะคะ เราก็จะพูดภาษาอังกฤษง่ายๆเลยนะคะ ใช้ว่า how much is it นะคะ ออกเสียงตามครูนางเลยนะคะ how much is it?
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 แปลว่าราคาเท่าไหร่นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเราสามารถพูดสั้นๆว่า
ค่ะ
how much ได้เลยนะคะ แปลว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ถ้าขายเป็นกิโลนะคะครูไอซ์เราก็สามารถถามได้เลยว่า
ค่ะ
How much per kilo นะคะ
อืม ค่ะ
How much per kilo แปลว่ากิโลละเท่าไหร่นั่นเอง
เท่าไร
ถ้าบอกว่ากิโลละ สามสิบ บาทนะคะ เราก็บอกว่า thirty บาท
อืม
ไปเลยนะคะครูไอซ์เนาะค่ะง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ยากนะคะ
ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ สรุปว่านะคะ how many นะคะ เราจะใช้นะคะ ในการถามจำนวนนั่นเองนะคะ แล้วก็ how much นะคะ เราจะใช้ถามราคานะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะคุณนางคะ
ค่ะไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมนำไปใช้ใน เอ่อ ชีวิตประจำวันกันได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะครูนางแล้วก็ครูไอซ์นะคะนำรายการมก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชนนะคะ จากท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรายการของพวกเรานะคะ ขอบคุณสื่อดีๆนะคะ จากเพจ English with me นะคะ ที่ให้เรานำมาประกอบในการสอนในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ท่านสามารถติดตามรับฟังและรับชมรายการ มก.และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยสู่ชุมชน ตามโครงการแม่แก้ดน้อยโมเดล ต้นแบบการสอนออนไลน์ ผ่านรายการวิทยุมก.และสื่อผสมผสาน โดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองกับสาระดีๆจากคณะครูและนักเรียนได้ในครั้งต่อไป ทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มก.ทั้งสี่ภูมิภาค ทั่วประเทศ หรือรับชมผ่านออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เคยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช พร้อมเครือข่ายมก.ทุกแพลตฟอร์ม